เขารวมตัวกันที่ชายหาดยามูนะคะ
ครับ
แล้วก็มีการบอกว่าอยากจะขับไล่ให้ชาวต่างชาติคนต้นเรื่องเนี่ย
เดวิด
ออกไปจากพื้นที่ซะ
เดวิด get out
เพราะว่ามาทำความเดือดร้อนให้กับคนในพื้นที่แล้วก็มาทำร้ายคนในพื้นที่ด้วยนี่คือที่ชายหาดยามูค่ะอยู่ในพื้นที่หมู่เจ็ดตำบลปากคลอกอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตเป็นสถานที่รวมตัวของพี่น้องบ้านยามูและชาวภูเก็ตนะคะ
อื้อหือโอ้โห
รวมไปถึงคนที่มาทำงานอยู่ที่ภูเก็ตด้วยแต่ละคนทยอยมาดูสถานที่เกิดเหตุบริเวณบันได หน้าวิลล่าหรูค่ะเป็นจุดที่หมอปลายทานดาวจันดำถูกทำร้ายร่างกายจากชาวต่างชาติที่เขามา เช่าวิลล่าหลังนี้เมื่อคืนวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์หลายคนถึงขั้นไปถ่ายรูปบริเวณบันไดขั้นที่หนึ่งเลยนะคะก็คือจุดเกิดเหตุเลยล่ะซึ่งมันเป็นพื้นที่สาธารณะแล้วก็เป็นพื้นที่ชายหาดตรงนั้นก่อนที่บันไดตั้งแต่ขั้นที่สอง
อืม ครับ
สาม สี่เนี่ยจะถูกรื้อออกไป
ครับ
เนื่องจากว่าเทศบาลตำบลปากคลอกเขาไปแจ้งความเอาไว้ที่สถานีตำรวจภูธรถลางเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ค่ะว่ามีการรุกล้ำพื้นที่สาธารณะจะต้องทำการรื้อถอนออกไป บรรยากาศเมื่อวานนี้ที่มีการรวมตัวกันก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะคะบางกลุ่มก็มีจับกลุ่มกันพูดคุยถึงเหตุการณ์วันเกิดเหตุมีเจ้าหน้าที่ตำรวจคอยดูแลความสงบเรียบร้อยตั้งแต่ปากทางลงมายังชายหาดค่ะ
อืม ครับ
หนึ่งในชาวบ้านบ้านยามูก็ออกมาขอบคุณสื่อมวลชนทุกแขนง
อืม
ขอบคุณที่ทำให้ความจริงประจักษ์ขอบคุณหน่วยงานต่างๆตลอดจนชาวบ้านบ้านยามูทุกคนชาวภูเก็ตรวมไปถึงชาวต่างจังหวัดด้วยที่มารวมกันกันตรงนี้เพื่อเรียกร้องคืนความเป็นธรรมให้กับทางสาธารณะเขาบอกว่าชาวบ้านเนี่ยอยู่ที่นี่กันอย่างมีความสุขมาตั้งแต่บรรพบุรุษแล้วนะแต่ว่าปัจจุบันมีโครงการต่างๆมาสร้างวิลล่ารุกล้ำในเขตสาธารณะเยอะมากค่ะ
อืม
ชาวบ้านเนี่ยเขาอยู่กันมาเป็นร้อยๆปีไม่เคยมีใครมาอ้างสิทธิ์ว่าหาดนี้เป็นหาดส่วนตัวของใครคือใครสามารถเข้ามาใช้พื้นที่ตรงนี้ก็ได้มาเดินเล่นมานั่งพักกันก็ได้ใช้ได้ทุกคนแต่ตั้งแต่มีวิลล่ามาเขาไม่สามารถเดินทางมาได้เลยเนื่องจากว่าจุดที่เป็นทางเข้าเนี่ยค่ะ
ครับ อืม
มันดันเป็นทางของวิลล่า
ครับ
แต่ว่าตรงชายหาดเนี่ยมันเป็นของสาธารณะ มีป้อมยามอยู่ข้างหน้าดังนั้นทำให้ชาวบ้านและนักท่องเที่ยวเนี่ยเขาไม่กล้าที่จะเดินทางเข้าไปตรงชายหาดตรงจุดนี้ก็เลยออกมาเรียกร้องให้หน่วยงานภาครัฐมาช่วยดูแลจุดนี้ให้หน่อยส่วนคนไม่ดีใครที่เคยทำไม่ดีเอาไว้ ก็ไม่อยากให้อยู่ในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตค่ะ